เราเคยรู้สึกไหมว่าแมวของเราชอบทำผิดอยู่ตลอดเวลา บางทีก็ทำแจกันตก บางทีก็ข่วนโซฟาตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมา หรือบางครั้งก็นึกอะไรไม่รู้ไปฉี่นอกกระบะซะงั้น เราก็เริ่มคิดทันทีว่าเจ้าแมวจะรู้ตัวบ้างไหมนะ ว่ากำลังทำผิดน่ะ แต่คำตอบที่หลายคนอาจยังไม่รู้ก็คือ เจ้าเหมียวไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ทำไปนั้นมันผิด เนื่องจากแมวไม่มีแนวความคิดแบบมนุษย์ว่าอันไหนดีหรืออันไหนแย่ สำหรับพวกเขาการข่วนโซฟาก็แค่การลับเล็บตามธรรมชาติ หรือการฉี่ตามจุดต่างๆ ก็อาจเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ หรือเพราะความเครียด พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการตั้งใจทำผิด แต่มาจากสัญชาตญาณและสภาพแวดล้อมที่แมวกำลังเผชิญอยู่ แต่อย่าเพิ่งเข้าใจว่าแมวไม่รู้อะไรเลยนะ แม้ว่าเจ้าแมวจะไม่เข้าใจว่ากำลังทำอะไรผิด แต่เจ้าเหมียวรู้แน่นอนว่าคุณไม่พอใจ เพราะแมวเป็นสัตว์ที่สังเกตเก่งมาก พวกเขาจับน้ำเสียงคุณได้ว่า ตอนนี้กำลังอารมณ์ดี หรือกำลังหัวเสีย แค่คุณพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป หรือมีสีหน้าที่เคร่งเครียด เจ้าแมวก็รับรู้ได้แล้วว่า เจ้าทาสกำลังไม่โอเคนะ